มันอยู่เขาดูงูก็แก่กากาหัวกัน โอ้ นึกว่าอีหยัง
โอ้ย อย่ายอมติ
ลูกฉันห้ามเตะ
ไม่ให้ไต่
เออ มดไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ไปอยู่ดิ เต็มเลยบ่ เฮ้
ได้กินแหละ
อ้าว เปิดกล้องมากะเห็นหลานสาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โห เนเน่ เนเน่เอ้ย สบายดีเด้อ <laughs> ส่ำนั้นบ่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ แต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่า ให้พี่น้องเอ้ย ก็มาเฮือนน้องยูริเนาะ ระหว่างที่เฮาจะไปฮับลูกสาว ก็ได้พาป้าขึ้นมา ให้พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเบิ่งทางน้องยูริ ให้พี่น้องเลย เพิ่นนอน เบิ่งแน่ท่านอนเพิ่นก็ได้ นอนกอดขวดนม แม่เพิ่นมาหาสิหลับ ให้พี่น้องเอ้ย หาสินอนว่าซั่น เพิ่นมักนอนท่านี้ มักนอนแบบนอนตะแคง มาเอาเพิ่นตอนเพิ่นนอน ให้พี่น้องเอ้ย ตอนเพิ่นนอนกับตอนเพิ่นตื่นเนาะ แตกต่างกันแฮง ถ้าเบิ่งเด้อ ให้พี่น้องเอ้ย คือสิอยากนอนแฮงเนาะ เห็นบ่น้องนอน ในกาล้มให้พี่น้องเอ้ย หน้าผากเน่าไปได้เติบทางนั้นก็ได้ เน่ๆ หน้าผากนอไปจนเขียว ทางแม่เพิ่นว่าเพิ่นนั่งตะกร้า แต่วันนี้เพิ่นล้มลงทางหน้าเลย <laughs> เอายาทาใส่ยังยุบ ไอ้ยังยุบให้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังเขียวอยู่เนาะ หน้าผากเพิ่นก็ได้ หายหวัดไปได้เติบ ตาเหิมน้อย อันนี้ตาดีให้พี่น้องเอ้ย ตาดีน้อยแต่ ถามมาเบิ่งตอนเพิ่นตื่นเนาะพี่น้องเอ้ย แน่ ตื่นแล้ว ຕື່ນແລ້ວເດີ້.
ສະບາຍດີກ່ອນລະ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີກ່ອນ. ໄວ້ ອຸ້ຍ
ໄປຢູ່ໜ້າກ້ອງເຮັດດຸໆແຫຼະ.
ບໍ່ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ແລ້ວໄອ້ນີ້ເຮັດຫຍັງ? ໄອ້ນີ້ກິນນົມບໍ່ນະ? ຕຶກ
ເອີ ໄອ້ນີ້ຫົວນົມ
ໄອ້ນີ້ຫົວແຕກ.
สวัสดีค่ะ
ໄອ້ນີ້ຫົວແຕກ.
สวัสดีค่ะ
ນີ້ຫົວແຕກ.
ຫົວຂຽວເລີຍ.
ກິນຕິນະ.
ກິນສາຫຼ່າຍ.
ວ້າຍ.
ຫົວຂຽວ ຫົວຂຽວ.
ຍຳ ເພິ່ນວ່າໄດ້ຍຳ.
ເນາະ ຈະເອ ຕື່ນໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນອນບໍ່ໄດ້ເຫິງດອກ.
ຄືກະເຈເລີຍ.
ຈັກໄດ້ເຫ ໄປທາງໃດ? ເອີ ກິນຊະລູກ ກິນຊະ ກິນຊະ. ເບິ່ງເຮັດນ້ອຍໆໄດ້ດອກ ເຮັດນ້ອຍໆນະ. ຫຸຍ ເຮັດໄດ້ອັນນີ້. ໂອ້ ໄດ້ເອື້ອຍຈັນຍັງນະ ເອື້ອຍຈັນຍັງນະ. ແມ່ແຈັກເພິ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັດແຈັກດຽວ. ເພິ່ງຕື່ນນອນຍັງບໍ່ຊື່ນບໍ່ບານປານໃດເນາະ. ບໍ່ປ້ອນນ້ອງກະຢ່າດຸ ຕອນໃຫຍ່ແທ້ລູກຫຼ້າ ເອົາຕອນນ້ອຍໜ່ອຍດຸ. <laughs> ນ້ອງກິນນົມບໍ່? ນ້ອງກິນບໍ່ລະ? <laughs> ເອີ ນີ້ຈະປ້ອນນົມ. <laughs> ເອີລະ. ເອົາເຈົ້າຫູ <laughs> ນ້ອງບໍ່ກິນໄດ້ລູກ ນ້ອງບໍ່ກິນລູກຫຼ້າ. ໂອ້ ຕາ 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 ນ້ອງບໍ່ກິນລູກ.
ໂອ້ຍ
ໂດນບັງຄັບ ໂດນບັງຄັບ.
<laughs> เลยเพิ่นจับเสือไว้แล้วมันแน่น <laughs> หืม
ปอกไม้ก็บ่แล้วเนาะ
ฮะ
ปอกไม้ก็บ่แล้วเลย
ไปแกงหน่อไม้บ่
มันยังบ่ได้แกงแล้ว อะไรเฮ็ดเซเวอร์บ่ลูกบ่ เฮ้อ
ยังบ่ส่วงปานใด
อีหล่ายังบ่ส่วงบ่ลูกบ่ เฮ้อ ได้ไร
ยังบ่ส่วง ยังบ่ส่วง
เมื่อก่อนเพิ่นสินอน เพิ่นอยู่กับแม่สองคนเด้
ว่า
พอตื่นขึ้นมา เอามีไผมาหั่นนะ
มาไสติ
เออ
ตกใจว่ะ เอ้ย ยิ้มเลยก็ลูก เนอะ เห็นนะ เอ้า มาอีกแล้ววันละ เพิ่นตื่นนอนมาเพิ่นก็เบิ่งหน้าเอื้อยหน้าน้อง หน้าเอื้อย แล้วก็เบิ่งหน้าป้าบัดนี้ เบิ่งหน้าป้าแล้วก็เห็นแม่เพิ่นมาบัดนี้ <laughs> เออ
เป็นอยู่บ่ลูกเอ้ย เอาลูกเป็นอีชูบัด เป็นอีเอา ตาละผากเขียว
เอ้ย บ่ได้กินเจ้า บ่ได้กินเจ้า
เป็นอยู่บ่ลูกเอ้ย
เป็น แต่มันบ่ขึ้น
ยังบ่หลายบ่
หลอดใหญ่เด้ มันคือหลอดน้อย ตอดตอดขึ้นละ
บ่ได้กินเจ้า เอ้ย
น่าจะมีพัฒนาการไวๆ เนาะ คือตะกี้
เบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าได้กินแน่ เบิ่งแน่นมนะ วัยรุ่นโตโดดยากกันกินนมเต้าแม่เดียวก็ได้ <laughs> กินนมไอ้นมแมวเจ้า
สติ
ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ เอานมแมวใส่ข้าวจี่ได้ไหมพี่น้องเอ้ย
นมแมว นมข้น
นมข้นนั่นแหละเนาะ เพิ่นฮ้องนมแมวเนาะ
กินน้ำน้องชู
น้ำตามีอะ
เออ
ไว้น้องกินน้ำหรือกลัวน้ำนะ
เพิ่นฮ้องนมแมวได้ว่านะเมื่อกี้
นมงัว
แม่กินน้ำในน้ำ เห็นน้ำแดงกินน้ำ
กาคำว่ากาแม่ไปป้ากาไปไหนเป็นลูกอ่อนกันลูกไปให้กินสิ
อยากกินนมหมู่ เอากินนมนำญาติพี่น้อง ผู้ใดมีลูกอ่อน คำว่าพ่อแม่ไปหากินกะ
สวัสดี
คือกันกับป้านี่ ป้าแล้วก็ไปอยากกินนมป้า
ก็ถือว่ากินนมแม่เนาะ ของเกิดมามันทันกันเนาะ
อยากกินได้
แม่ตัวก็มีกินน้ำมูก <laughs> หมดเลย
เพื่อนจาน เพื่อนจาน
มากิน
ให้มือเนาะ น้ำมันดูดนมไผได้ เฮ็ดอมไว้ดีซื่อได้
ยังไกลตัวนี้ ตะกี้ลูดอยู่ บัดเปิดให้ลูด นี่บ่ลูดได้เฮ็ด ยังมากำดิน <laughs> แต่ว่าตุ๊กตา ไม่ได้ดูได้เดี๋ยวนี้นะ ใหญ่เป็นสาวเลย
นี่สิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด
อันยังอันนั้นอยู่วะ ยังเบอร์เบอยู่วะ คนตื่นนอนใหม่อะ
โย
อันนั้นดิ้นวะ
ยิ้มก็บ่ยิ้ม จะเวอจะเวอยู่บาดนี่
หน้าคือผู้ใหญ่ดีเอ็มแท้
ผู้ใหญ่ดีสิว่าไปซั่นเนาะ
แม่นเหี่ยวบ่ลูก แม่ไปใส่เพิ่นๆ หาดิ้นได้ เริ่มดิ้นแล้ว
นั่น หัวพ่อเพิ่น <laughs> ผู้ใหญ่ดีตีกลองประชุมว่ะ
กินน้ำเย็นๆ นะเว้ย
ตะกี้ดังไปได้ผู้ใหญ่ดีนี่
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ยิน
เออ
บ่ได้เคยได้ยินเพลง
มาแต่ไปอยู่ไสมา
ไม่กันละ เอ้า ไปไสมา แบบจงใจตัวเกิดหลังกันบ่ <laughs> เกิดหลังก็คือได้ยินว่ะ
ผู้ใหญ่ดีตีกลองประชุมว่ะ เด็กๆ ก็ไม่ซื่อชนว่ายังคนห้องแล้วมันก็
โฆษณามาหยังบ่ โฆษณาไม่มาจิ้มฟันว่ะ
เอาขอนไม้บักใหญ่เนาะ จะมาเฮ็ดได้ดีตีกลองประชุมกันเด้ จะเฮ็ดจังได
เฮ็ดได้เฮ้ยเพิ่นว่า
ตอนแรกเฮ็ดโต๊ะแล้ว เฮ็ดโต๊ะแล้ว เห็นก็เฮ็ดเคียง เออ เฮ็ดเคียงเนาะ
เฮ็ดเคียงก็บ่เวิร์ก เฮ็ดหยังก็
เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งบ่เวิร์ก มา ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันธรรมดาเด้อ สรุปแล้วเป็นไม้จิ้มฟันธรรมดาลูกเอ้ย
มันหลาย เอ้ย เนาะ
โฆษณามันแบบว่าเมื่อสัญญงสัญญาไปเด้
เอาใหม่มาเรื่อยๆ ดิ แคปชั่นใหม่มาเรื่อย
ๆ นี่ยืนกินกิน
เห็นว่าไม้จิ้มฟันเมืองงานดองมันนะ
ฮักใคร
บ่ อันเฮ็ดคือขวนป้าเลย อันเฮ็ดอันเส้นลายได้ไหม เฮ็ดตูดขึ้นตูดลงกันนะ มันดึงออกคาแข้วอะนะ
มาแบบใหม่บ่
แม่น
มันจิ้มฟันกัน โอ้ย มาใหม่เลย อันบ่ดีเท่าอันเก่า เอาตรงๆ
อยู่ก็มาใหม่ได้ดีว่ะเนาะ
อ๋อ บ่ดี มันใส่บ่ดีคืออันเก่าเนาะ
แค่มัน
คือนมไม่ใช่เนาะ
แค่มันจิ้ม
ก็ต้องสูตรเก่าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ มาสูตรใหม่เท่าไหร่ก็ยังสูตรเก่าดีอยู่
<laughs> ตอนนี้นั่งอยู่ท้องป้าแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย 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 ยิ้มเลย ยิ้มเลย <laughs> เวลาเข้ากล้องลงมายิ้มเลยแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังซี่หลานเลย
นี่ลูกหลาน แล้วหัวงูนี่ลูกเอ้ยค่ะ ผางูเลย เขียวอยู่นะคะ
สัตว์เนาะ ปลาเบิดแล้ว
ต้องชวนแท้นี่
อุ้ย โชว์ท้องอัน
บ่ เออ เอ้ย แบบ เออ เอ้ย แบบแม่เอ้ย
คืออยู่แท้
เอาลูกข่อย
อยู่ใช้มือดาราออก
ตั้งชื่อเดี๋ยวนอนใส่ก็ยังบ่ดี หน้าซบแล้วกี่แห่
บ่
แม่จะรับปะ
ว่าอยู่ดิ ยาสลบจ้าบ่ เออ มันต้องกล่อมเห็นเมื่อยแล้วสะ ยัดเข้าหม่องสลบแล้วแหละ
ไห้คืนนี่ประมาณตี 1 ไห้
ไห้ได้วันศีลแล้ว มันฉินเมื่อคืนนี่แม่นบ่
เลยได้นะ
เลยแล้ว
ไห้ตั้งแต่ตี 1 เนาะ ไห้ตี 1 แล้ว เลยไป
ไห้เวลาเก่ามื้อนั้น ไห้
ไม่ถึงแล้ว
ว่าพอเพิ่นยังไงลูก ยังไงลูก กระเบิ่ง
หน้าแม่ เบิ่งหน้าแม่นะ แม่ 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 ว่าหนูไหน
ชอบเบิ่ง ชอบสงสัย
เอาไม่ลูก เอาไม่ลูก เอาไม่
ไม่ได้
อย่าทาพื้นน้องเนี่ย
ไม่เป็นไร เออ บอก เอ้ย
กะดิ้น หายังไม่เพิ่นดิ้นก็บ่อยากเอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ถ่ายเพิ่นนั่งก็บ่รู้จัก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย
ใหญ่แล้วเนาะ เพิ่นใหญ่แล้ว ให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นใหญ่แล้ว
ไหนก็ใช่ เฮายังว่าป้าบ่
เออ
เหี้ยแท้บ่
หายก็หาย
ที่ว่าคือไอ้บิวเลยเนาะ ไอ้บิว
ไอ้บิวก็หายได้
หน้างองงองงองเลยไอ้บิว แต่ยังหัวเพิ่นว่า เฮาเหมือนสาวเลย ยังหัวตัวนี้อยู่ ยังคิดเห็นอยู่เลย
ไอ้บิวนะ
ไม่ได้ขึ้นเลย
ไอ้บิว ไอ้บิวอะ
มันเถอะ มันส่งหาความหาป้านะ เขาเข้าไปทางนี้
นี่คนว่าไปทางนี้ แท้เจ้าของเป็นคนส่งหาหมู่ สาวแค่นี้คนนี้ เอาแค่นี้ยังเคยกันคือแมงมุมตัว
เอามือกับป้า แล้วเจ้าสิลงมาขึ้นมาน่ะ เอาป้าว่าตอนไหน ป้าไปอีก บ่ฮอดนี่ เข้าไป ป้า เจ้าขึ้นมาแล้วบ่ ว่าจังได๋ป้ายังบ่ได้ลงไป ลูกป้าบ่ได้ขึ้นไป
ยุงตอมแข้งนี่นี่น่ะ นี่ตัวใหญ่จังน่ะ
ยุงหลายเนาะ
เออ ยุงหลายเลย ฮ้อนแล้วยุงหลายเลย
ฝน กระแตมันกัน
ฝนตกเลย ฝนตก
เอ้า เมื่อคืนนี้โดดปืดผ่าโดดยุงกับลูก เอาบ่ทัน เขาเขียวกากา
แต่เก่าชุมเจ้าคือปล่อยมันโลดเนาะ เจ้าคือเปลี่ยนไปแล้วเนาะ เปลี่ยนไปแล้วให้พี่น้องเอ้ย
ลูกอะไร กัดแขวกัดกัน
ปกติสอง
คบแขวกัด คบแม่บ่ปานใด คบพ่อบ่ปานใด
สองคนเพิ่นนะให้พี่น้องเอ้ย ยุงคบเฮ็ดไล่มันไป เฮ็ดเป่าพิ้งพิ้ง
พอเพิ่นยังไล่แม่ติ แม่บ่ไล่บ่ไว้ไว้ เพราะลูกฉัน
วันนี้เข้าใจแล้วว่าบัด
เข้าใจ
ยังก็เพิ่นว่านะ ยุงไม่ให้กัด แล้วยังก็
ไล่ไม่
ให้ไต่ ไล่ไม่ให้ตอม
นั่นก็คือลูก สิ่งที่ไม่เคยทำก็เฮ็ด
คบ เอาบ่จับบ่ทันแล้วมันเข้าพื้นตู้โลด
อยากหายแล้ว
มา เฮ้ย ยังมันคบลูก มันยังคบลูก ก็แก่กะแก่ลงมากัน โอ้ นึกว่าอีหยัง
บ่อยากยอมติจ้ะเนาะ
ลูกฉันห้ามแตะ แต่เขาบอกว่าจะน้อยหนึ่ง เป็นยังอ่ะ
พอจะดิ บ่ เป็นอะไรนะ พอดีก็ ไรไม่ให้ต่อย
มดไม่ให้ไต่
เออ มดไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม เน่ๆ แม่เจ้าน่ะเน่
อยู่ในไข่
เน่ๆ ตอนนั้นสาวก็ยังว่าอยู่ ว้าย ปล่อยมันไป อ้า ปล่อยอ่ะ ยุงกัดโดดสดๆ เป่าพุ้ง <laughs> จุมื้อนี่บ่รอดลูก ตัวไรมาแปะอย่างเดียว
แปะตายเรียบร้อย คือไม่ตั้งใจเลย
แม่นอยู่
คือไม่ตั้งใจเลย
แปะว่ะ แปะว่ะ กินกัดลูกแบบตีแปะโลดบ่
บ่ได้ บ่ได้ อันนี้นะ บ่ได้ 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 แค่ตาดวงใจข่อยนี่บ่ได้ บ่ได้
อันนี้เนี่ย
เพลงคือสังนี่ เพลงคือสัง
ทั้งแพงทั้งหืน ช้างอยู่นี่ ช้างทั้งหืนทั้งแพงอยู่นี่เบิด
เห็นบ่
เน่ ช้างเน่
กินได้หลายหนึ่งอะติ
กินได้เพลงว่ะ ได้งานกับเพลง
เฮ้ย กิบสองตัวน่ะ
สองตัวนี้ดิ
กิบสอง
แม่ลูกเนี่ยกินน้ำตัวลูกเนี่ยดูดนมเต้า
นี่จ้ะ นี่สองเลย
อยากยังนี่ เบิ่ง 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 แม่ไปเอาส้มมาให้กินมา มา มา
ส้มบ่ อยากกินส้มบ่
กินส้มมา นี่ นี่
เออ สาวแจ็คน้อย
มาซื้อมาให้ไว้กินกัน มาบ่ได้
อ้าว วานนี่ซื้อโลหนึ่งเนาะ โลหนึ่งบ่รู้ว่ามีจักหมาก บ่ได้นับ แกะกะกินด้วยกันสี่ห้าคน สี่คนแล้ว สามพ่อแม่ลูกหั้นแหละ พี่เบลบ่ยอมอะ มันแซ่บ จะหน่อยแกะ จะหน่อยแกะ เดือ เหลือลูกหนึ่งเนอะ จักผู้ใดแกะกินบ่ได้ มันหาทานได้อิ่มได้ไหม แซ่บซ้ำเนาะ
ส้มบ่
มันส้มมันออกหวานๆแน่นะ หวานๆเปรี้ยวๆนิดๆซะนะ
อมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว
แม่น มันก็ยากบัดนี้ ให้แกะเที่ยวแกะเที่ยวแกะอย่างนั้นแหละ
ยังลูก มันยัง มันยัง กินน้ำหลายๆลูกล่ะ อากาศมันร้อน
ยังลูกเลย
ลูกก็อยากไป
นั่งอยู่หั่นน่ะลูก เอฟซีจังว่าอย่าอุ้มหลายๆว่ะ น่าสงสารเด้ อยู่นี่เอ้ย บ่ได้นั่งบ่ได้ดิ้นว่ะ <laughs> เห็นบ่ ความสงสารได้นี่ ป้าก็เลยปล่อยให้เจ้าเลยเด่นไปเลยตามสบายเจ้าเลยลูก <laughs> เนาะ เดี๋ยวสิว่าป้าใจดำอำมหิตเด้ <laughs> ดิ้นได้ลูก ดิ้นเลย
มือป้อนข้าวอะไร
เอาที่สบายใจลูก
ไปกินข้าวบ่ลูก กินได้ก็นอน กินนี่ กินได้แท้
ยังบ่ได้บอกจักคำเลย
<laughs>
เออ เจ้าเป็นคนบอกเองเจ้าได้แม่
เพราะป้อนได้ก็นอนนี่ได้
เออ ก็เฮาบ่ได้บอกว่าเฮาอยากกินข้าว
เมื่อยเลย
นะอยู่ โอ้ หาจอง
กินได้ มาป้อนกินบ่ได้หั่นน่ะ บ่ บ่ให้กินนะ อีพี่ บ่ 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 บ่
ขอ ขอ
เฮ็ดจั่งใดล่ะลูก
ขอบใจก่อนลูก ขอบใจ
เฮ็ดจั่งใด
ไปขอบใจเขาก่อน
เฮ็ดจั่งใดเวลาจะกินนำเพิ่นลูก
ขอบใจก่อน ขอบใจ จ้า ก็จ้า มาหาลูกมือ
เจ้าจะสอนหลานได้ แต่เจ้าสิสอนตัวนี้นะบ่ได้นี่ <laughs> เบิ่งแน่ เบิ่งหน้านางแน่ ว่านางสิยอมบ่ เอ้ย
แม่จะปานให้ลูก
ฮ้อนนิดหน่อยก็อยากกินได้บางอย่างตก
มันฮ้อนเนาะ
แม่ให้ แม่ให้ลูก
ได้เพิ่นได้กินนี่
ว่าได้กินแกให้บ่ เออ
เฮ้ย เฮ้ย แต่เมื่อย เฮ้ย
ใจสิ ขอบใจ ใจแม่ก่อน ขอบใจ
ไม่ดีด้วยซ้ำกะ เฮ้ย เฮ้ย คุยว่าเฮาบ่สนใจมันนะ
จะขี้ได้ จะขี้ได้ลูกไผบ่ เออ ลูกไผคือขี้ได้ขี้เดแท้
ลูกพอลี่
บ่ ลูกพอดีบ่
จบเถอะ แม่เฮาบ่
ได้มีบ่มี ได้มีเนาะ บ่มี ได้มีบ่มีเลย ได้มี มีในเดียว ในมี มีเดียว
เดียวพอเบิดบ่ พอมาค่ะก็มาแน่สิ
เอาเบิดเลย
หมกโลกมา
แรงติ
เอาแม่ก็หมกโลกมา ใครจะได้ลูกเลย บ่ต้องเสริม
ได้เสริมคือสิยากอยู่ดอก พอมันมือแล้วจ้ะ
หาก็ได้เลย
แม่น หาบ่ได้ดอก เห็นบ่พี่เปลวน่ะ แน่บ่ได้
อันแขวจมูก
เฮาสิดัดแขว แขวเฮาบ่งาม
ตายคักจ้ะ
ดัดแขวเจ้าก็ไปหาเงินเองมาแล้วลูกเอ้ย
ต่อไปตัวนี้ว่าตัวนี้นะ
เนาะ จะมาขอข้าวแม่ไปขายดัดแขวเอาแล้ว
เต็มโต๊ะตัวนี้ ไอ้เบลได้สองคนนี่แหละ ลูกเพิ่นว่า ไอ้เบลเกิดใหญ่มานี่บ่ต้องห่วงลายนะ ลายบ่ต้องห่วงลายนะลูกว่า
บ่ได้ สิเอาลายมังกรบ่ลูก
ลายมังกรตัวนี้ ยิ่งเด่นมาได้ ลายมังกรได้
แม่เหมือน
เจ้าสิซักใส่หม่องใดล่ะ วันนี้
ถ้าไอ้คนเห็นหม่องไหน หม่องนี้บ่
นี่ได้บ่ ตรงนี้ได้บ่
เออ น้ำได้ยื่นออกไปก็เห็นบ่
เดี๋ยวซักอยู่ลุ่ม
บ่ อยากลุ่มคนบ่เห็นเนาะลูก
ลามขึ้นมา อันนี้จะซักได้ยังไงนี่นะ
ซักหน้าสิ
ซักหน้าได้บ่ แต้มดอกไม้ได้บ่
นี่ฮะแต้มได้อันหนึ่ง
เออ ไปอยู่ดิ แต้มเลยบ่ เออ
ได้กินแหละ
ได้กินแล้วดีใจ อารมณ์ดี แต่เพิ่นบ่ได้กินนี่ก็คือเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
กินได้ก็เย็นท้องเย็นนะ
แซ่บ นัวบ่ หวานบ่
หวานเปรี้ยวๆ เลย
ฮะ ถ้าบ่ตอบเนี่ยบ่ต้องให้กินเด้อ
ถ้าเพิ่นได้กินเพิ่นจะเป็นแบบนี้
อารมณ์ดี
เอาง่าย ข้าวคือกัน
ได้กินแล้วมีความสุขนะ
กินหยังก็เชื่อกินบ่ได้ <laughs> ดูดกาแฟหวานนี่ก็ยัง แอดยูริวะ กินหยังกันเนี่ย
เกิดมาเพื่อกินละ ไม่ได้ ขอกินแล้วก็ตื่นมากินต่อ นอนแล้วกินต่อ
พี่ชายมันกินอยู่วะ
พากันกิน
คนเกิดมาเพื่อกินเนาะ เดี๋ยวดีเนาะ ว่าสิได้เวลาไปฮับเอื้อยแล้วจ้ะ บ่าย 2 แล้วเนาะ
นี่นะ บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่
เบิ่งแม่เบิ่งอันนี้
บ่ายโมง 50
ก็สิบ่าย 2 แล้วจ้ะ
38 เลย
38 บ่
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดิ เดี๋ยวเอ้ย ลาป้าลุงเลยก็ลาป้าลุงดู
จ้า
ลาป้าลุงเลย
ขากบบ่
สบายดี สบายดีก่อน
ไม่มีตอมพึ่งอยู่บ่
สบายดีก่อน เร็ว สวัสดีค่ะ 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 เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เอาอีกแล้วแล้วอะ
เดี๋ยวมันก่อนป้ามันเหี่ยวๆ แซ่บเนาะ
มันอยากหวานๆ เนาะ ปะเน่าหลายก็บ่ดีเด้เนาะ
เนาะ แบบ เอาบ่ หนังมันติดกับอันนี้ไหม
มา เอาดูหน่อยหนึ่ง
หนึ่งบ่ หน่อยหนึ่งเลย
โอเค สนเอาให้พี่น้องเนาะ นี่แหละ ก่อนจะไปรับลูกสาวก็มาเด่นมาหัวกันก่อน สามพี่น้อง มีลูกสอง <laughs> มีหลานน้อยอีกสองคนนี่ เออ เออ มาบ่ครบทีม
ยังอีกสองคน
ยังไงดีวะ เอ้ย
สองคนไหนใกล้ๆ สิใหญ่เลย
สำหรับวันนี้สบายดีเด้อ สบายดีก่อน สบายดี
สบายดี
จ้าก่อน จ้าก่อน
สบายดี
จ้า จ้า สาวก่อน จ้า
เอาขึ้นลูก เอาขึ้น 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 เอาขึ้นไว้ แม่เฮ็ดซื่อๆ เลยนะ ประเทศนี้ จ้ะ
เบิ่ง
หัวเยี่ยม โอเค ให้พี่น้อง บ๊ายบาย